โอ้มาแล้วนะครับ ดูนี่นะครับ เดี๋ยวเราไป happy birthday นะครับ สามแต้มสามแต้มนะครับ ตอนนี้สามแต้มนะครับ
ดูยังมาโอกาสใส่เสื้อเลยเนาะ
เอยินดีกับแฟนผีนะครับเมื่อคืน สมกับ สมกับที่นอนดึกนะครับ สมกับที่นอนดึก ตายังขอบตาช้ำอยู่ครับเนี่ยสามแต้มนะครับ อัดสเปอร์ไปสามสองนะครับ
ดูยังมาว่ะ
องค์ลงนะครับ โรนัลโดนะครับ
แอบพลิกบอก
ออกมา ออกมา ออกมา
ไว้ยัง
ถ่ายปกนะ เอ happy birthday บ่าวนุด้วยนะวันนี้
ครับ
ครบเท่าไหร่เนี่ย
สิบสอง
อ๋อถ่ายปกถ่ายปกขึ้นหน้าปก ขอขอหมื่นหนึ่งนะครับคลิปนี้ เดี๋ยว นุบ่าวนุ
แม่ครับเกิด
วันนี้ถ้าไม่เกิดก็ไม่ตื่นนะ
บ่เขาตื่นมันปลุกแต่เช้าปลุกตื่นแล้วนะมันต้องบอก
มึงจิมซื้อก้อยมาบ่
ซื้อเนื้อมา
อืม
โอ้เกิดยัก
ซอยจุบอ่ะ
ซอยยังไงจะได้ไปซื้อของ
โอ้สุดเดิมตัวนี้นี่อาบน้ำแล้วบ่
ไปอีกอะ
เจ้าเราจะได้กลับ <laughs> ก็ต้องห่วงดอก
<laughs> ไอ้ยามเลย
สิพาไปไส
จะหน่อยนี่แหละ
มากินข้าวกันบ่เพิ่งจังกลับมากิน
จะกลับมาเพราะว่าเราจะได้ไปแจกของเลยยังมีธุระอยู่
อืมโอ้วัยรุ่นอะไรเบิ่งหมอลำเหรอเนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะครับโอ้โหกูก็ไลฟ์มาแล้วนะครับ โชว์ซิกแพคมาเลย
มันเกิดมันเกิดมันนี่บ่
ฮะ
<laughs> มันเกิดบ่โอ้เฮ็ดจังไดล่ะวันเกิดบัดนี้ต้องมีคน Happy Birthday ไหม
บ่ครับนอน
birthday นะ
นอนเว้น
เอ่อต้องมีต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
เป่าเค้ก เอาเค้ก
นอนเว้นกันยังว่า
นี่มีเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
อืม นี่บ่
แล้วเดี๋ยวก็มี
เซอร์ไพรส์พาไปซื้อของอะนะ
ทองสิบบาท
ได้สิบบาท
<laughs>
เอาไปเลย เอาไปให้เลยเส้นนี้
นี่แลกกันเลย
<laughs> อันได้สิบบาทเอาให้เลยเส้นนี้
อ่านี่นะฮะ
เส้นนี้ร้อยห้าสิบนะ
ร้อยห้าสิบบาท
<laughs> อานุซื้อทองแจก
แม่นบ่
<laughs> ยังง่วงเงี้ย
มึงจิ้มได้สั่น
น่ายังงอเงียอะไร
มึงจิ้มได้สั่น
ขี่รถไปใส่มา
ยังงวงเงียอยู่โกโกไลนี่
บอน เสียวทองน้ำเหล้านะ
อ๋อ
<laughs> ซื้อน้ำเหล้านะทองนะ
มือนั้นแล้วแจกเลยมึงจิมแจกคนละเส้นได้มือน่ะ
แจกทองคนละเส้นเลยบ่เออ
ทองชุบ
อืมสองจุ๊บ
<laughs>
มีที่ไม่ทอดมาด้วยป่ะ
จุ๊บสองจุ๊บ
ชุบแป้ง
ตื่นแล้วบ่พี่ก้าว
ตื่นแล้ว
บ่
นึกว่าฝันนะ
เท่าไหรปีนี้เท่าไหร
สิบสอง
ได้ไปซื้อเลขสิบสอง
สิบสอง
ยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
สิบสอง
บ่
ยี่สิบสอง
อ้าวยี่สิบเอ็ดก็คัดทหารและเด้ปีว่างันนี่เด้
อันพ้นแล้วเนาะ
พ้นยัง
ทหารนะ
พ้นแล้วครับผม
โอ้เรียบร้อยแล้ว
ใบดำเนี่ย
บ่เชื่อไปเบิ่งออกข่าวช่องแปด
ขาอ่อนอยู่
<laughs> ก็เสร็จแล้วสับนี่ก็คือยังไม่ทันได้ออกมาอยู่เลยเนาะ
ว้าเขาฝึกแล้วแล้ว
บักก้อนหน้าถือป่ะวะ
หึ
ถือกันเนาะก้อนหน้าเนาะ
ก่อนหน้าถือผู้หนึ่ง
อืม
คนแรกของหมู่บ้าน
<laughs>
<laughs> ทบ
เอาเอาเลือกเอาใช่
ผัดสอง
มันใกล้ปลดแล้วบ่
มาไปวังใดนี่
อ๋อมันก็เอิ้นบ่
ผัดสอง
อ๋อพัดสอง
ไปวังนี่ละไปวังเดือนไหนวะเขาไปวะ
พฤศจิบ่
เมษาพัดแรก
เข้าไป
พัดสองนี่ตุลามั้งพฤศจิตุลา
ประมาณนี่แหละประมาณพฤศจิกาประมาณพฤศจิกา
อืม อืม
หนึ่งพฤศจิมั้ง
เออ
แล้วก็
เก้ากับพัดสองบ่
ครับ
อืม
เลือกเอาบัตรสองจะได้เล่นหลายๆก่อนไป
<laughs> ตักบาตรบ่เนี่ย
นี่แหละยังบ่มีหยัง
อ๋อออกมาออกมาก่อน
โอ้วันเกิดใส่บาตรนะแม่ไปซื้อแล้วไหมร้านไม่ต่อย
ใส่ดอก
เออใส่ซื้อซื้อขนมจากสองสามห่อ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ข้อยบ่เคยใส่เนาะเคยแต่บิณฑบาต <laughs>
เคยจะเอาของบาทไปกิน
บ่ เคยแต่บิณฑบาต
โอ
เอ้าไป้เดี๋ยวนี้บ่
เออ มันสิได้ซื้อของไปแจกเด้
สิพากันไปไซนี่ไปซื้อของบ่
อ๋อ
ครับผม
โอ้ซื้อร้านเก่านะ
ไป ร้านใด
ร้านสายบุญหน่อย
มันคนละเรื่องแล้ว อันนี้ซื้อของไว้
ทำบุญ
ทำบุญ
อ๋อนึกว่าจะไปซื้อเหล็กซื้ออะไรอีก
ซื้อเล็กมาไปแจกเด็กหน่อย <laughs> เขาบอกไว้ เล็กเส้นคนละเส้นเลยเนาะ
เอ้าเพิ่นสิไปจังม่วงนี่เพิ่นสิไปอยู่ไส
ซื้อใบตัด
ไม่รู้
ยังบ่รู้เลย
เออ
ซื้อใบตัด
วันนี้ก็จะไปอันซื้อของไปแจกเนาะเด็กๆนะฮะ
เอาใบไฟเบอร์ยังไงกว่าเก่า สิบสี่นิ้ว
ไปทำบุญนะวันนี้พระมาพอดีเลยพี่น้อง
โอโรนัลโดแฮตทริกว่ะยังมาว่ะ
ผีเข้าผีเข้า
ใจขึ้นว่ะแม็กไว้
ได้นอนเร็วกว่าเมื่อคืน
ฮะ
ได้นอนกันอยู่ล่ะ
นอนดึกนอนดึก
นอนดึก
แม็กไว้อีกแล้วอ่ะ
รุ่น
แม็กไว้อีกแล้วอ่ะ
ไอ้ควาย ตัวตัวทีเด็ด
สกัดเขาทีมจะของ
ใครให้เนี่ยยังมีวารานอยู่วารานก็มาติดเล่นดีเหมือนกัน
อายุยี่สิบสองประสบการณ์งานช่างสามสิบปีหน่อยมันคือขัดแย้งกันเด้
แม่นครับประสบการณ์สามสิบปี
ก่อนหน้านั้นนี่บ่ทันเกิดมาก็เฮ็ดอยู่ในท้องแม่
เฮ็ดอยู่ในท้องสั่งอยู่ ขันน็อตอยู่ในท้องสิ
เชื่อมน็อตเอ้ยเชื่อมไฟฟ้าอยู่
โอ้มันคือเจียวแต่ละเชื่อพอตั้งแต่ในท้องมันบ่
อ่ามันจั่งครบสามสิบเนาะ
เออ
อ๋อนี่ครับนายโพนะครับไลฟ์สดด้วยนะครับฟ้องมาฟ้องกลับ
ฮะ
ด่ามาด่ากลับ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
นี่
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
สายโหดของเรา
มันต้องแฟร์
อืม
เอออย่าเอาเปรียบกัน <laughs> พระมาพอดีนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับก็มีพระมาบิณฑบาตนะครับ
พระมาพอดีพี่น้องเอ้ยแก้ว
นะครับในเรื่องฟังพุ่นครับ
มีมี ขับต้องร่อนเลย เห็นอาจารย์บุญมาเลย นิมนต์บอก
อืมสาธุ
เพื่อนใหม่ กลับบ้านเราเยอะ เราเถอะอย่าไปอยู่เลยกกอก เพื่อนใหม่กลับบ้านเราเถอะอย่าไปอยู่เลยกกอก
เอาขั้นใดไป แกจะมันเลย
ไปแต่เศร้าเลยพี่น้อง ไปซื้อของแต่เศร้าเลย